สวัสดีค่ะทุกคน อากาศร้อนนะคะ มาหาอะไรเย็นๆกินกันค่ะ เราทำน้ำแข็งใส่กล่องไว้แบบนี้ทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมากินช็อกโกแลตเย็นค่ะ เราก็ถ่ายคลิปไปทั่วนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะอยากกินบ้างนะคะ ถ่ายคลิปอยากมีรายได้จากคลิปนะคะ ตอนนี้ทำอะไรก็ถ่ายคลิปหมดอะค่ะ อันนี้กินช็อกโกแลตเย็น ช็อกโกแลตไม่ได้ทำเองนะคะ ซื้อมา แล้วก็มาใส่แก้วกินค่ะ ตอนแรกว่าจะเทนมสดใส่ไปด้วย ตอนนี้ถ่ายกล้องมือหนึ่ง เอ่อ ถือกล้องมือหนึ่ง แล้วก็ อีกมือนึงก็จับของด้วยค่ะ มันก็เลย ไม่ถนัดนะคะ อ่า ตอนแรกใส่ไปเท่านี้ค่ะ กลัวไม่อิ่มค่ะ เติมอีกนิดหน่อย เติมอีกนิดหน่อยนะคะ อันที่จริงมันเป็นแก้วไวน์นะทุกคน แต่เราเอามาใส่น้ำพวกนี้กินแหละ <laughs>